โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกท่านด้วย นี่ครับ วันนี้เราก็ไม่มีอะไรมาก เราจะมาเล่น skill ซองซิ่งใน patch ใหม่กันนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่ผมไปเล่นมาแล้วก็ได้รู้ว่าซองซิ่งเราเนี่ย skill ที่ควรเอาไปเนี่ยมันไม่ใช่ไนรีนะครับผมเราจะเปลี่ยนเป็นฟอร์ดแทนนะครับผม โดย skill ที่เราเอาไปวันนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นแต่ก่อนเนี่ย patch ก่อนเราจะใช้อย่างเคลลี่เราจะเป็นไนรีใช่ไหม เราจะไม่ค่อยวิ่งไวนะครับผมก็จะคือไวไวเฉพาะตอนถือซอง แต่รอบนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนไนริเป็นเคลลี่ครับผม ก็คือแบบวิ่งไวแบบ combo กันเลยนะครับผม ส่วนฟอร์ดเนี่ยเราก็จะเอาไปแทนนะครับผมโดยปกติแต่ก่อนน่ะเขาจะใช้เป็นเอาฟอร์ดเนี่ยเป็นแทนไนรินะ แต่ว่า patch นี้เนี่ยต้องใช้ฟอร์ดแทนครับ เพราะว่าไนริมันโดน nerf เราก็เลยจะไปเล่นเซตนี้ให้ดูกันนะว่ามันสิเฟี้ยวเจงไดและก่อนจะไปชมก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ please ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย let's go ดูจากลายเครื่องบินแล้ว เราไม่น่าจะพ้นบีมาสกิครับ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลยดีกว่าว่า เกมนี้ซองซิ่งเรามันจะเล่นได้ดีสักแค่ไหนกันเชียว มาครับผม เดี๋ยวเราเช็คดูก่อนว่า มีคนเยอะหรือเปล่าเราจะไปหอนาฬิกาเยอะนะเกมนี้ โอเค เดี๋ยวเราลงตรงนี้แล้วกัน
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
ตอนแรกว่าจะไปหอนาฬิกาด้วยแต่ผมกลัวไปไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยวเราหาของแบบชิลๆก่อนแล้วกัน มา ขอของหน่อยครับนอน
ได้ปืนแล้ว
โอ้โห มาครับ เปิดตา เปิดประเดิมมาแล้วก็ได้วูสแพ็คเกอร์แต่ต้นเกมครับ มาของดีมาแต่หัววัน โอ้โห ไปครับ มา มีลูกทรงลูกสองนะพี่ไหม โอ้โห มีแต่แม็ก10ไป โอ้โห เรียบร้อย เปิดหัววันทันที ไว้ข้างล่าง โอ้โห เรียบร้อยครับ
Double kill.
หวานเจี๊ยบเลยนะ ขออนุญาตนะครับ จุ๊บจิ๊บของก่อนเลย เปิดประเดิมมาได้ดีนะเนี่ย แต่ว่ามันยังไม่เจอลูกซองนี่แหละ เดี๋ยวต้องไปหาของก่อน แต่ต้องบอกเลยครับว่าวันนี้เรามากับ skill ซองซิ่งนะคนดู ก็คือเราเอามาแบบว่าเคลลี่มาเพิ่มนะ ปกติเราจะมาเป็นแบบว่าฟอร์ดซองซิ่งแล้วก็เอาไนริมานะ แต่ว่าไนริเราโดนเลโดน <laughs> ไนริเราโดน nerf นะ มันทำให้แบบว่ารีเลือดได้น้อยลงครับผม มันก็เรียกว่าค่อนข้างที่จะไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่นะ เราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเคลลี่นะครับผมก็ นะเขาเรียกว่าแต่ว่าตามจริงนะเซตแต่ก่อนนะมันจะเป็นพวกแบบเคลลี่ซองซิงแล้วก็ไนลี่ใช่ไหมแต่ตอนนี้ไนลี่มัน nerf ไปผมเลยแนะนำว่าเอาเป็นฟอร์ดมาดีกว่านะ ถ้าเราแบบเอาเป็น skill ฟอร์ดมาเนี่ยมันจะแบบว่า เขาเรียกว่ามันเด้งเลือด40อ่ะแต่ไนลี่มันเด้งมาได้แบบทีละ10ทีละ10เงี้ยมันไม่พอเลยมันไม่พอใช้ ก็เลยแบบว่าแนะนำเลยว่าเอาต้องอันนี้ เป็นของฟอร์ดจะดีกว่า แต่มันก็แล้วแต่คนเนาะแบบชอบตั้งไอวอลมันมีไอวอลเขียวเพื่อความมั่นใจ เอา แล้วทำไมคาถากระดาษเราโดนคนเนี่ยมีคนด้วยแถวนี้ อุ้ยไม่โดนหัว โอ้โหยากเลยเดี๋ยวมาไอ้น้อง โอ้ยมันไม่โผล่จุดว่ะไม่ไหวละเดี๋ยว มันไม่โผล่อย่างงี้เดี๋ยวพี่โอมชนนะหุยมันทิ้ง ยายน้องเปิดฉายหนังกลางแปลงนี่ไงโอ้โหมันมา1-4แล้วไอ้น้อง เจ้าฟาร์มามาร่าหัวพี่เหรอ เอ้าเรามีซองใหม่ด้วย อย่างนี้เราก็เล่นสบายแล้วดิเราไม่ต้องไปหาลูกซองแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเราไปเอาหมวก3ก่อน นี้เราก็เล่นสบายเนี่ย มาครับ เรามี800เหรียญเดี๋ยวเรา ไปหาสุ่มกล่องครับผมเผื่อเจอเกาะ3นะ ถ้าได้เกาะ3กับยาฟ้าจะเป็นที่ดีมากเลยทีเดียวเชียว มาครับ เพราะว่าเราซองซิ่งมาเนี่ยเราคอมโบกับยาฟ้านี่วิ่งโคตรไว แล้วเราเอาเป็นพันปักษามานะ อุ้ยยาฟ้า โอ้โหเหรียญไม่พอว่ะเดี๋ยวเราไปยืมเหรียญก่อน แต่ว่าคือวันนี้เราเอาพันเราแบบเราจะมาคอมโบกับคาถาพันปักษานะ คือแบบว่าแดดวิ่งไวๆพันปักษาแบบพุ่งไกลๆฮาสึยะพิ้วตอนนี้บอกเลยว่าแบบพิ้วๆเลยนะ ถ้าแบบว่า จังหวะมันได้เล่นนะถ้ามันไม่โดนพวกแบบ AC ไคลอนเหมือนแบบคลิปที่ผ่านมาแต่ข้างหน้าเหมือนมีคนผ่านไป แล้วพี่โอมให้เม็ดเดียวไง โอ้ยเดินแบบนิ่มๆเลยอ่ะโอ้โหเดินตรงๆยังไม่เห็นเราไง หวานเจี๊ยบ โอเค มาบยาฟ้า เรียบร้อยถึงเราจะไม่มีเกาะ3แต่เรามีอันนี้นะเขาเรียกว่าอะไรนะ เรามีเมฆแสงอุสาหรือเปล่าอันเนี้ยเราจะไปยืนนะครับผมถ้าเรายืนถึง2ขั้นมันจะได้เกาะ4นะ เขาเรียกว่าไม่ต้องลำบากไปหาเกาะ3หรือเปิดตู้เอาเกาะ4เลยอะนะ เอาแต่มันมีคนเปิดความมาหมู่บ้านว่ะ แต่ไม่เป็นไรครับผมเราเอาเกาะก่อนนะเพื่อความปลอดภัยของเราในเกมนี้ เดี๋ยวเราค่อยๆรอครับ แม่ความมาหมู่บ้านเรามันมาตอนเรามาเอาเกาะพอดีอะ เดี๋ยวต้องระวังนะผมยืนตรงนี้เนี่ยมันชอบมาหลอยหมดเลยอะ ผมไม่รู้ว่าจะมาทางไหนนะ เฮ้ย ทำไมขับอย่างนั้นนะลูก โอ้โหขับขึ้นเนิน เฮ้ยเดี๋ยว อะไรอ่ะทำไมว่าอยู่อะไรขยับในจอโอ้โถเอ้ย แม่จะมาหลอยเราไง คือเรายืนปุ๊บนี่มันเปิดจุดเปิดใจ เรียบร้อยเลยนะโอเค หวานเจี๊ยบ เมื่อกี้นี่พารายิงหัวเราเม็ดแรกนะหัวเกือบแตกไปเราดีแล้วเราสวนหัวให้ก่อนไม่งั้นนี่เราอาจจะเป็นคนด้องแทนครับ ก็ถือว่าโชคดีไป โอ้ยแต่ว่าข้างหน้าเรา เฮ้ยไม่เปิดดีกว่าเดี๋ยวเราเข้าไปใกล้ๆดีกว่าเราเอา skill ซองซิ่งมา เราเอาซองซิ่งมาก็ต้องซิ่งไปชนหน้าดิวะ เฮ้ยแต่ว่าทำไมมันขับรถอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวเราเอาตัวใกล้ๆก่อนนี่ไงข้างหน้าเรา เปิดไม่โดนไม่ไหวละเฮ้ยไม่โดน โอ้โห คือมีติดกระทะนะเมื่อกี้ ยิงไม่โดนกับติดกระทะ แต่ข้างหน้าเราไปฮะ เฮ้ยคนล้มต้องซ้ำ โอเคหวานเจี๊ยบ ไอตัวนี้พุ่มไม้ถึงจะมองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ มองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ครับสับสะโหไปเลย <laughs> หวานเจี๊ยบ คือมันมาตรงนี้ปุ๊บขับรถไปอีกฝั่งหนึ่งโดนยิงอีกฝั่งหนึ่งเรียบร้อยเลยนะโอ้โห โดนแทนนะครับผม มียาฟ้าไหมน้อง ขอหน่อย สวย ได้อันเดียว เสียโคตรเยอะได้มาอันเดียว โถ่เอ้ยแต่ยังดีกว่าไม่ได้นะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้ก่อนว่า ไปดูนะครับน้ำจอกน้ำจิ้ม ในศพนี่มันมียาฟงยาฟ้าให้เราหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปเอายาใหญ่ดีกว่า เอา เดี๋ยว เราจะไปเอายาใหญ่ โอ้ยมันไปนู่นแล้ว มันจะไปชุบเพื่อนปะนะ แต่ว่า เราซองซิ่งมานะเราจะวิ่งทันวะ ไม่ทันไม่เป็นไรแต่เราต้องไปให้ถึง โอ้ยชุบไปแล้วว่ะ โอ้ยมันมาดักเรา โอ้ยฮะซองยาว โอเค แม่จะวิ่งไปชุบเพื่อนไง วิ่งกลับมาดักเรา ขอเลยครับ ขอเลยครับซองยาว โอเคมาครับ เดี๋ยวรอบนี้เราเปลี่ยนไปแกะสกุระด้วยนะ มาเรียกว่าแบ่งกันพิ้วนะ ก็เรียกว่าผมเพิ่งอัพปืนซองยาวเวล7มาก็ขออนุญาตที่แบบว่าแอคหน่อยนะครับผม คือเรายังไม่ได้ test product เลย ช่วงนี้ก็คือผมไปหา stream นะผมแบบ stream ใน TikTok นะก็ฝากไปติดตามฝากไปดูด้วยนะครับผม แต่ว่าข้างหน้าเรานี่บวกกันละเดี๋ยวขออนุญาต เตรียมตัวจิ้มจุ่มจุ่มจิ้มเฮ้ย แก่นสกุระหวานเจี๊ยบหนึ่งตัว ไอ้น้องโอ้ยพุ่มไม้
Killing spree.
โอ้ยไม่ล้ม
ขอของหน่อย
ฮะ อ้าวมันไปนู่นได้อะมันแดดไปเหรอ อ้าวแต่รถพังนะจ๊ะหนีไม่รอดว่ะเดี๋ยวเอาปืนไฟไล่เจ้าที่ก่อน โอ้ยเกือบล้น มาครับ ที่โอมล่าละ โอ้ยโอ้ยซองใหม่ซองใหม่ไม่กล้าวัด ไอ้นี่มันอย่าถ่วงเวลาน่ะไอ้สอง พี่โอมซองซิ่งมาตามไม่ทันหรอกไอ้น้อง โอเคครับผมอุ้ยได้มา12 คิวแล้ว แล้วเหลืออยู่20คนอุ้ยได้นะเกมนี้ได้เยอะได้เยอะ โอ้โหของพวกนี้ ก็อย่างน้อยก็ได้หมวก3มา ครับผม เฮ้ยฝั่ง มาครับยาฟ้ามาแล้วข้างหน้าเรามีตัว ข้างหน้าเรามีตัวนะเดี๋ยวหามุม ลาหัว อุ้ยไม่โดนแก่นซากุระ แม็ดเดียวโอเคสวยงามมาอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน โอเคเรียบร้อยสยองสองหัว ขออนุญาตนะครับ โอ้โหเรียบร้อยเลย เดินมาตรงๆเสร็จพี่ดิไอ้น้อง ไปครับ เดี๋ยวเราเข้าวงละ เราอยู่แต่ตรงเมืองเนี้ยเราไม่ได้ขยับไปเมืองไหนเลย <laughs> เมืองเดียวเรา15 คิวแล้วเนี่ยโคตรชิลอะ แบบมีมาสกิอะอยู่แถวนี้ปุ๊บเรียบร้อยเลย15 คิวแล้วไม่ต้องไปไหนเลย นะ ไปทางขวานะเดี๋ยวเราตามล่าเลย ไอตัวนี้ บ้านเขียวบ้านเขียว ไม่โดน ไม่เข้าหัวไม่ไหวละเดี๋ยวเราไปชาร์จเลย เราแจกไพ่จั่วไพ่ดัมมี่ อ้าว โอ้ยหลังใครมันลอยวะ โอ้ยไม่ถึงเฮ้ยหลังโอ้โหหลังแล้วหลังอีก เอาอย่าพึ่งไอ้น้องพี่ขออิฟไอ้หลังก็อย่าพึ่งหลอย เอาพันยาเดี๋ยวพันยาเหรอไอ้น้อง พันยาเหรอไอ้น้องอุ้ย โอ้โหมันรู้ทันว่ะ โอ้เรียบร้อยมานั่งฟาร์มอะไรแถวนี้ เฮ้ยให้ตายสิ เมื่อกี้ข้างหน้าเรามีคนดักนะ เดี๋ยวต้องเตรียมตัว รับมือเลย โอเคไปดัน เข้าวงก่อน ซ้ายขวาดูให้ดี ว่าข้างหน้าเราเห็นแล้วซ้ายมือ แปะ ไม่ไหวแล้ว อุ้ยสองตัว สองตัวเอาหลังโอ้ยอย่าพึ่ง เอาตัวนี้ก่อนเดี๋ยวต้องปิดตัวนี้ก่อนเดี๋ยวโดนหลุมทุกทาง เอา พันยาไอ้น้องไป ซ้ำก่อน โอ้โหฮะไม่ล้มเฮ้ย ไม่ตายวะเออ เอาไอ้ตัวนี้มา จะมาชุบเพื่อนเหรอ อุ้ยกระสุนหมด มาไอ้น้อง เดี๋ยวเราค่อยๆเล่นกับมัน มา ค่อยๆหยอกเฮ้ย มันคือสีอืดแทไอ้น้อง ไป เฮ้ยไปครับ
Killing spree.
กูเข้าวงก่อนแล้วไปครับ เฮ้ยได้มา 1,400 เหรียญเดี๋ยวเราไปรีกล่องครับ ขอให้เข้าวงให้ทันนะไอ้สอง มาเดี๋ยวเราไปรีหาของต่อ คือชิลนะรอบนี้เราเคลียร์ได้แล้ว ได้มา19 คิวแล้วว่ะอย่างนี้ก็ชิลๆเลยดิ มาครับ ยาฟ้าเราไม่มีนะ เราใช้ไปเมื่อกี้เดี๋ยวเราหาเพิ่มก่อน เฮ้ย ยาฟ้า ยาฟ้า อุ้ยเครื่องดีด นี้สบายดิ โอเคเครื่องดีดไป แกะสกุระมาไปแล้วครับเลย หูขวา2ตัว เอ้าข้างหน้าเราก็มี ปิดก่อนเลย ปิดครับ อุ้ยโอ้โหใส่แม็ก ปิดช้าไปหน่อย ไปก่อน
Killing spree.
โอ้ยชิบหายแล้วใครรถ เอ้ยอย่าเพิ่งพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ อ้าวไอ้วอลไม่ติด ใครรถ โอ้ my god ไม่น่าใช้เครื่องดีดเลยวะเราน่าจะแบบค่อยๆมานะถ้าเราดีดเข้าบ้านมานี่ก็จบแล้วโอ้โหเซ็งว่ะ เซ็งเลย